เปิดเหตุผลไร้ชื่อเทพบิวคัด สี่คูณหนึ่งร้อย เมตร ส.กรีฑาเผยกติกาใหม่สหพันธ์กรีฑาโลก เปิดเหตุผลไร้ชื่อเทพบิวคัด สี่คูณหนึ่งร้อย เมตร ส.กรีฑาเผยกติกาใหม่สหพันธ์กรีฑาโลก ได้เข้าชิงทองแน่นอนแล้วสำหรับทีมผลัดไทยที่ประกอบด้วยไม้หนึ่งไฟเตอร์ณัฐวัฒน์เอี่ยมอุดม ไม้สองต้าสรอัดดาบบังไม้สามเฉาก๊วยชยุทธคงประสิทธิ์และโอ๊ตธวัชชัยหิงเอียด ลงสนามแข่งขันผลการแข่งขันปรากฏว่าไทยเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่สี่ของฮีทด้วยเวลา สามสิบเก้าจุดห้าเจ็ด วินาที แต่รอบชิงชนะเลิศจะคัดอันดับ หนึ่งถึงสาม ของฮีทหนึ่งและสองรวมทั้งอีกสอง ทีมที่เวลาดีที่สุดผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศและเมื่อรวมเวลาสองฮีทแล้ว ทัพไต้ฝุ่นไทยยังมีเวลาดีพอสำหรับการผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศแข่งขันวันที่ สาม ตุลาคมเวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบห้านาที โดยทีมชาติไทยออกตัวไม้แรกวิ่งอยู่ที่สามก่อนจะส่งต่อให้ต้าสรอัดเร่งสับเท้าต่อทางตรง แต่ปรากฏว่าจังหวะที่ส่งไม้สองจากต้าไปหาเฉาก๊วยชยุทธส่งไม่ดีนัก ส่งผลให้หล่นอยู่เกือบอันดับสุดท้ายแต่เฉาก๊วยชยุทธก็สับเท้าเร่งสปีดขึ้นมาก่อนส่งต่อให้ไม้สุดท้ายโอ๊ตธวัชชัย เร่งสับฝีเท้าทะยานเข้าเส้นชัยด้วยเวลา สามสิบเก้าจุดห้าเจ็ด วินาที เข้าเป็นที่สี่ของฮีทที่หนึ่งทั้งนี้ในการแข่งขันวิ่งผลัด สี่คูณหนึ่งร้อย เมตรชายที่สามารถส่งรายชื่อทั้งหมด หก คนตัวจริง สี่ คนสำรอง สอง คนโดยในรอบชิงชนะเลิศฝ่ายจัดการแข่งขันระบุให้ส่งชื่อก่อนแข่งขันอย่างน้อย สอง ชั่วโมง ซึ่งในส่วนของบิวภูริพลบุญสอนแม้ว่าจะไม่มีชื่อในรอบคัดเลือกแต่ยังมีโอกาสลงแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศได้หลังจบการแข่งขันแฝดเล็กพลตำรวจตรีสุภวณัฐอาริยมงคลหัวหน้าผู้ฝึกสอนกรีฑาทีมชาติกล่าวว่า ในรอบคัดเลือก สี่คูณหนึ่งร้อย เมตรตั้งใจให้ภูริพลได้พัก เนื่องจากเจ้าตัวมีอาการตึงกล้ามเนื้อตั้งแต่การแข่งขันเมื่อวานนี้ จึงอยากจะถนอมร่างกายไว้ลงแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศ แต่ในรอบคัดเลือกก็มั่นใจในระดับหนึ่งว่านักกีฬาที่มีดีพอจะสามารถผ่านเข้ารอบได้ แม้ว่าจะไม่มีภูริพลซึ่งในรอบชิงชนะเลิศภูริพลจะได้ลงสนามสนามช่วยทีมอย่างแน่นอน เพราะให้บิวพักครบ สี่สิบแปด ชั่วโมงตามกฎของสหพันธ์กรีฑาโลกกำหนดไว้ว่าหากนักกีฬาเจ็บต้องพัก สี่สิบแปด ชั่วโมง ถึงจะกลับมาลงแข่งขันได้พร้อมด้วยยื่นใบรับรองแพทย์ให้ฝ่ายจัดการแข่งขัน อย่างไรก็ตามแฝดเล็กพลตำรวจตรีสุภวณัฐยังได้เปิดเผยอีกว่ากติกาใหม่ของสหพันธ์กรีฑาโลก มีการเปลี่ยนแปลงไปมากหนึ่งในสิ่งที่เปลี่ยนไปคือนักกีฬาถอนตัวแบบไม่มีเหตุผลไม่ได้ บิวมีอาการตึงเล็กน้อยจึงไม่ต้องการให้เสี่ยงใส่เต็มแล้วเกิดบาดเจ็บและต้องลงแข่งขันแบบไม่จบ เพราะหากถอนตัวไปมีโอกาสที่จะถูกตัดสิทธิ์ในอีเวนต์ต่อต่อไปโดยเฉพาะ สี่คูณหนึ่งร้อย เมตรชาย ซึ่งเป็นความหวังของเราและเราต้องการนักกีฬามีความพร้อมสูงสุด อย่างไรก็ตามโปรแกรม สี่คูณหนึ่งร้อย เมตรชายจะทำการชิงชัยในวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบห้านาที และจอชชัวโรเบิร์ตแอตคินสันจะเข้าชิงวิ่ง แปดร้อย เมตรชายในวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เช่นกัน แต่จะชิงในเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีตามเวลาในประเทศไทย